สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคยนะครับเจ้าชายเทรดเดอร์นะครับและวันนี้เราจะมาต่อกันใน part ที่2นะครับในหัวข้อของเทรดยังไงไม่ให้มีวันพอร์ตแตกนะครับ part ที่แล้วเนี่ยจุดประสงค์หลักของผมเนี่ยคือปู mindset ให้ทุกคนก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับถ้าใครนะครับยังไม่ได้กดติดตามเอาไว้นะครับอย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นความรู้ดีๆให้กับทุกคนใน part นี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงโมเดลนะครับการเทรดเนี่ยที่คนนะครับสามารถใช้ได้จริงนะครับและจับต้องได้นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็สามารถผลิตเงินนะครับให้ทุกคนเนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับอย่างน้อยก็รายได้ขั้นต่ำนะครับของประเทศไทยหรือว่าเท่ากับงานประจำเลยผมอยากให้ทุกคนนะครับตั้ง mindset อันแรกเอาไว้เลยนะครับเงินที่เราเอามาเทรดเนี่ยนะครับ1ต้องเป็นเงินเย็นนะครับ
โอเค
คำว่าเงินเย็นของเราคืออะไรนะครับเงินเย็นของเราเนี่ยคือหักค่าใช้จ่ายที่มันเป็น fixed cost ประจำวันของเราไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าหอนะครับค่าอยู่ค่าบ้านค่าผ่อนรถหรือว่าค่าอะไรแล้วเนี่ยนะครับทุกคนเหลือเท่าไหร่เนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยให้เอามาเทรดนะครับสมมุติละกันผมตีต่างนะครับเป็นเงินเย็นเนี่ยนะครับเป็น 10,000 บาทละกันที่เราพร้อมเอามาเทรด ปึ๊บนะครับขั้นที่2นะครับทุกคนจำเอาไว้เลยนะครับหานะครับทางหนีทีไล่จำเอาไว้เลยว่าเงิน 10,000 บาทของเราเนี่ยถึงแม้จะเป็นเงินเย็นแล้วนะครับแต่เรานะครับไม่ควรสูญมูลค่าของมันนะครับเราควรรักษามันเอาไว้นะครับให้ดีที่สุดนะครับดังนั้นนะครับผมนะครับจะแบ่งเงินตรงนี้เนี่ยนะครับเป็น5กองนะครับ
แบบนี้ปึ๊บปึ๊บเป็น5กองแบบนี้นะครับกองละ 2,000 บาท2,000 บาท ปึ๊บ 2,000 บาทนะครับแล้วก็ 2,000 บาทนะครับโอเคนะครับ
อันนี้คือในเรื่องของการบริหารเงินทุนเนาะถ้าคุณมีเงิน 10,000 บาทเนี่ยหรือไม่ว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่ก็ตามนะครับตอนนี้ผมเทรด business model ตอนแรกๆนะเป็นโมเดลที่ผมสามารถอยู่รอดได้ด้วยการเทรดที่ผมไม่ได้ทำงานประจำนะครับหรือว่าเป็นเทรดเดอร์ full time อะไรเนี่ยนะครับผมแบ่งเป็น20กองนะครับ20กองเนี่ยเงินทุนตอนนั้นผมอยู่ที่ประมาณ 30,000 บาทเองนะครับแต่ผมสามารถสร้างเงินที่ทำให้ผมเนี่ยใช้จ่ายชีวิตประจำวันได้นะครับแล้วก็เป็นเทรดเดอร์ full time ได้ณตอนนั้นเนี่ยประมาณปี 2020 นะครับผมก็ยังไม่ได้มีเงินมากนะครับแล้วก็มีเงินใช้จ่ายชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นค่าหอนะครับค่ากินค่ากาแฟนะครับค่าดูแลครอบครัวของเราเนี่ยผมสามารถจัดการได้ด้วยทุน 30,000 บาทนะครับในตอนนั้นในส่วนที่3เนี่ยนะครับหาเป้านะครับหาเป้าที่จับต้องได้ด้วย risk reward นะครับเป็น1ต่อ1มันหมายถึงอัตรากำไรกับขาดทุนเนี่ยเท่ากับ1ต่อ1ถ้าคุณนะครับเทรดได้เงินทุน 2,000 บาทนะครับอัตราการทำกำไรของคุณเนี่ยนะครับก็จะเป็น 2,000 บาทนะครับทุน 2,000 บาทเทรดไป 2,000 บาทก็จะกลายเป็น 4,000 บาทนะครับโอเคนะแต่ถ้าเราขาดทุนล่ะนะครับเงินทุน 2,000 บาทขาดทุนไป 2,000 บาทนะครับเราก็จะไม่ได้กำไรนะครับแล้วทุนเราก็จะขาดทุนแค่ 2,000 บาททุกคนเห็นภาพไหมนะครับผมนะครับอยากจะย้ำเรื่องนี้ให้กับทุกคนมากเทรด RR นะครับไม่ต่ำกว่า 1.1 นะครับ1ต่อ1นะครับการขาดทุนกับกำไรเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับมันต้องเท่ากันทำไมผมถึงบอกว่า RR 1ต่อ1เอ้ยพี่เจ้าชายนะครับ RR 1ต่อ 1.5 ไม่ได้หรอนะครับ RR 1ต่อ1 R 1ต่อ5ไม่ได้หรอ1ต่อ10ไม่ได้หรอทำได้ครับผมแต่อย่างที่ผมบอกไปใน part เมื่อกี้นะครับว่า risk reward นะครับมันจะแปรผกผันนะครับมันจะแปรผกผันกับ win rate นะครับดังนั้นนะครับในการที่เรามีเงินทุนที่มันน้อยนะครับสิ่งที่เราควร ควรที่จะโฟกัสมันก่อนนะครับ นั่นก็คือ win rate นะครับกฎของการลงทุนนะครับ ถ้าเรามีทุนน้อยเนี่ยเราก็เทรดทำกำไรได้น้อยนะครับ เราควรโฟกัสในเรื่องของ win rate ไว้ก่อนเพื่ออะไรครับ เพื่อเพิ่ม equity นะครับ มันคือในเรื่องของ buffer ที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับ หรือว่า budget ในการเทรดนะครับ ถ้าเราเพิ่ม equity ไปเรื่อยๆนะครับ เงินทุนพอร์ตเราเนี่ยมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ เราก็สามารถ take ความเสี่ยงได้มากขึ้น โอเค เดี๋ยวไปกันต่อ ซึ่งเทคนิคในการเทรดนะครับ ใน part นี้เนี่ยผมจะขอไม่พูดเยอะแล้วกันนะครับ ผมจะขอติดต่างนะครับว่ามันเป็นเทคนิค day trade ละกัน เพราะว่าในช่องของผมนะครับจะสอนเป็นเทคนิค day trade เยอะเป็นพิเศษนะครับ หมายถึงการเทรดให้มันจบภายในวันนะครับ วันนั้นเนี่ยเราเทรดปุ๊บเราจบเลยนะครับ วันละ 1-2 ไม้นะครับ ถ้าเทรดทีหน่อยก็วันละประมาณ 4-5 ไม้นะครับ พยายามไม่ให้เกินนี้ เรามีทุน 10,000 บาท โอเคนะครับ เราแบ่งเป็นกองละ 2,000 บาท เริ่มต้นนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนตั้งเป้าแบบนี้นะครับ เทรดนะครับวันละ 1 ไม้นะครับ RR 1 ต่อ 1 ดังนั้นเนี่ยนะครับเงินทุน 10,000 บาทของคุณเนี่ยนะครับจริงๆจะมี 1 ชุดนะครับแต่เราเนี่ยกระจายความเสี่ยงกลายเป็น 5 ชุด อย่างเช่นชุดหนึ่งนะครับผมก็เอาชุดนี้มาเทรดนะครับ 2,000 บาทเนี่ยดึงมาเทรดนะครับทำยังไงก็ได้นะครับให้ 2,000 บาทนะครับกลายเป็นเงิน 4,000 บาท ด้วย RR 1 ต่อ 1 นะครับแค่เทรดแค่ไม้เดียวเนี่ยเราก็สามารถทำให้ทุน 2,000 บาทนะครับกลายเป็นทุน 4,000 บาทแล้วนะครับเราก็ขาดทุนได้มากสุดแค่ 2,000 บาทนะครับนั่นก็คือการขาดทุนด้วยการพอร์ตแตกไป 1 กองจาก 5 กองทำแบบนี้นะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับด้วยการเทรดที่ RR มัน 1 ต่อ 1 เนี่ยผมบอกเลยว่า win rate เนี่ยจะมากกว่า 50%อยู่แล้ว ถ้าคุณไม่มีความรู้เรื่องการเทรดเลยนะและด้วยการที่คุณนะครับเอาความรู้การเทรดนะครับไปดูในช่องของผมก็ได้นะครับความรู้การเทรดเนี่ยเอามาจับกับเทคนิคนะครับผมบอกเลยว่า win rate เนี่ยจะมากกว่า 60-70%ขึ้นไปอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราเทรด10 ครั้งนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ต้องชนะสัก 7 ครั้งแพ้สัก 3 ครั้งเนี่ยนะครับกำไรก็ประมาณ 4 ครั้งทุกคนเห็นภาพไหม point ของเราเนี่ยนะครับก็คือการเพิ่ม equity นะครับคือ 10,000 บาทเนี่ยเราจะเพิ่มให้มันนะครับกลายเป็น 20,000 บาท 30,000 บาท เพื่อที่เรานะครับจะได้ take ความเสี่ยงให้มันมากขึ้น ถ้าเกิดครั้งแรกนะครับที่ทุกคนเทรดนะครับเป็นจำนวน 5 วันนะครับเป็นจำนวน 5 วัน ครั้งแรกนะครับโอ้วันแรกมาปุ๊บแตกไป 1 กองนะครับอันที่2เนี่ยนะครับกลายเป็น 4,000 บาท อันที่3เนี่ยพอแตกโอ้โหแพ้อีกแล้วนะครับอันที่4นะครับเราเทรดได้กลายเป็น 4,000 บาท อันที่5นะครับเราเทรดได้กลายเป็น 4,000 บาทนะครับทุกคนเนี่ยนะครับจะมีเงินรวมนะครับตรงนี้เนี่ยกลายเป็นเงินเท่าไหร่ครับ 12,000 บาท เรานะครับจะสามารถมี budget นะครับที่มันมากขึ้นมาในการเพิ่มความเสี่ยงได้ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถทำให้ทุนเนี่ยนะครับกลายเป็น 6 กองได้แล้ว ดังนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะมีงบนะครับให้เราเอาไป take ความเสี่ยงให้มันมากขึ้น ปกติแล้วเราจะเทรดแค่ 5 รอบใช่ไหมนะครับรอบนี้เรามาเพิ่มอีกรอบหนึ่งนะครับไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับทำ business model นี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเชื่อผมเถอะแค่คุณเทรดนะครับ risk reward นะครับหรือว่า RR เนี่ยเป็น 1 ต่อ 1 นะครับ win rate คุณก็มากกว่า 50-50 แล้วนะครับและยิ่งนะครับคุณเอาเทคนิคที่ผมสอนในช่องลงไปนะครับผมบอกเลยว่าคุณนะครับยังไงก็ win rate เกิน 60-70%ขึ้นไปอยู่แล้วนะครับทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมานะครับใช้เวลามากหน่อยนะครับแต่ชัวร์นะครับทำยังไงก็ได้ให้มันกลายเป็นทุนนะครับ20,000 บาทนะครับพอเป็นเงินทุน 20,000 บาทปุ๊บนะครับคุณจะเริ่มเข้าใจเทคนิคของตัวเองนะครับคุณจะเริ่มเข้าใจ process ของตัวเองที่มันมากขึ้นละนะครับให้ทุกคนนะครับเพิ่มความเสี่ยงลงไปปกติแล้วนะครับเราแบ่งเงินทุนจาก 10,000 บาทเนี่ยเป็นเงินทุนเนี่ย2,000 บาท 5 กองใช่ไหมแต่เมื่อ budget ที่เรามามากขึ้นแล้วเนี่ยนะครับเราจะแบ่งเงินทุนนะครับ20,000 บาทเนี่ยเป็นเงิน 4,000 บาทนะครับเป็นจำนวน 5 กองทำแบบนี้นะครับแล้วก็เอามาเทรดเหมือนเดิมเลยนะครับครั้งแรกแพ้ครั้งที่ 2 แพ้ครั้งที่ 3 4 5 ชนะ และเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วนะครับมันจะทำให้เงินทุนรวมของเราเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็น compound interest นะครับหรือว่าการทบต้นทบดอกนะครับโดยที่เราเนี่ยนะครับบริหารพอร์ตแบบนี้8 3 24นะครับเป็น 24,000 บาทนะครับทุกคนเห็นไหมจากครั้งแรกเลยนะครับเราทำ business model เนี้ยนะครับการเทรดมันจะทำให้เรานะครับได้เงินทุนเนี่ยเพิ่มมาอาจจะสักครั้งละ 2,000 ถึง 4,000 นะครับแต่ถ้าเรานะครับมี budget ที่มันมากขึ้นนะครับหรือว่าการที่เรา compound นะครับทบต้นจากกำไรรอบแรกเนี่ยมารอบที่2เนี่ยนะครับเรา take ความเสี่ยงมากขึ้นนะครับกำไรที่มันจะเกิดขึ้นนะครับเราก็จะมากขึ้นเช่นกันนะครับเป็น 24,000 บาทนะครับเราก็สามารถเอามากระจายความเสี่ยงที่มันมากขึ้นได้เช่นกันนะครับอ้าวเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็สามารถทำให้มันกลายเป็นแสนเป็นล้านได้สิทำได้ครับผมกล้าฟันธงเลยว่าธุรกิจนะครับหรือว่าการเทรดโมเดลนี้มันสามารถทำให้มันกลายเป็นหลักแสนหรือว่าหลักล้านได้ แต่นะครับสิ่งที่คุณต้องยอมแลกมันกลับมาเนี่ยมันคือในเรื่องของเวลาครับคุณต้องใช้เวลาที่มันมากนะครับในการที่ทำให้เงินทุนจากน้อยๆของคุณเนี่ยไปมากนะครับผมเคยวาดนะครับความแตกต่างนะครับอันนี้ให้คนดูนะครับถ้าความเสี่ยงมากเนี่ยผลตอบแทนมากความเสี่ยงน้อยผลตอบแทนน้อยนะครับแต่นะครับมันมีนะครับสิ่งที่มันสามารถเอามาแทนนะครับความเสี่ยงกับผลตอบแทนได้ นั่นก็คือเวลาครับ ดังนั้นนะครับใน part นี้นะครับจะเป็น part เกี่ยวกับการที่เราบริหารพอร์ตนะครับทุกคนลองจินตนาการภาพนะในการที่เรามีเงินทุนนะครับ1,000 ดอลลาร์นะครับแล้วเรานะครับพยายามที่เราจะเทรดนะครับขึ้นไปให้มันกลายเป็นทุน 10,000 ดอลลาร์เนี่ยนะครับแต่เราดันเทรดเสียขึ้นมานะครับลบ 50% นะครับจะเหลือเท่าไหร่ 500 ดอลลาร์ใช่ไหมครับแล้วนะครับในการที่เราจะต้องรักษานะครับให้ 500 ดอลลาร์เนี่ยนะครับขึ้นกลับไปเป็น 1,000 เหรียญเนี่ยเราต้องทำกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ครับเราไม่ได้ทำกำไร 50% นะเราต้องทำกำไรเป็น 100% นะครับดังนั้นเนี่ยในการที่เรานะครับจะทำให้พอร์ตเติบโตนะครับสำคัญยิ่งกว่ากำไรนะครับนั่นคือการรักษานะครับถ้าคุณไม่สามารถรักษาพอร์ตของคุณได้นะครับกราฟนะครับกราฟชีวิตในการเทรดนะครับของคุณเนี่ยจะค่อยๆลงมานะครับโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะครับถ้าคุณเทรดเสีย 50% นะครับคุณจะต้องทำคืนมา 100% เนี่ยนะครับมันเป็นตัวเลขที่มันไม่แฟร์นะครับจำเอาไว้เลยนะครับให้ความสำคัญกับการรักษามากกว่าการทำกำไรนะครับเป็นสาเหตุที่นะครับผมนะครับให้ทุกคนเนี่ยบริหารพอร์ตนะครับด้วยการแบ่งนะครับแบ่งเงินเป็นกองเป็นกองเป็นกองแบบนี้นะครับในการที่เราเทรดเสียกองนึงนะครับปุ๊บเราก็แค่ทำกำไรตรงนี้ให้มันขึ้นมา 100% ให้ได้นะครับ 100% ให้ได้นะครับเราก็จะได้ buffer ตรงนี้นะครับในการเอามาแทนตรงนี้แต่ถ้าว่าเราเอาเงินทุน 20,000 บาทเนี่ยเอามาเทรดเลยเนี่ยเราติดลบไป 50% นะครับแบบนี้นะครับเราต้องทำกลับมา 100% เลยสุดท้ายนะครับเรามาพูดถึงในเรื่องของเป้าหมายนะครับในเรื่องของ goal กันแล้วเป้าหมายล่ะนะครับในการที่เราทำแบบนี้เงินทุนเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับมากขึ้นทุกวันก็จริงนะครับแต่เป้าหมายเนี่ยเราจะไปจบตรงไหนล่ะนะครับคือ การนะครับคำนวณ fixed cost นะครับหรือว่าชีวิตของเรานะครับถ้าคุณเริ่มต้นที่เงินทุน10,000 บาทเนี่ยนะครับกำไรนะครับต่อครั้งนะครับที่คุณเทรดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มากนะครับเราแบ่งเป็น 5 กองใช่ไหมนะครับพอสรุปมาแล้วเนี่ยอาจจะบวกประมาณ 2,000 ถึง 4,000 บาทนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันไม่ได้พอใช้นะครับในชีวิตประจำวันหรือว่าในการที่เราจะใช้จ่ายประจำวันนะครับควรต้อง compound interest นะครับหรือว่าทบต้นทบดอกเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกว่าทุนคุณจะหนามากพออาจจะเป็น 50,000 บาท หรือว่าแสนบาทนะครับมากพอที่เราจะสามารถถอนเงินนะครับเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับโดยที่เราไม่ได้ต้องกังวลเรื่องเงินนะครับหรือว่าไม่ต้องไปทำงานเป้าหมายแรกที่ทุกคนต้องทำให้ได้นะคือการเทรดยังไงก็ได้นะครับให้มันสามารถ recover ค่าใช้จ่ายประจำวันเราได้นะครับและเมื่อถึงตอนนั้นเนี่ยครับทุกคนจะเจอเป้าหมายที่มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับเอ้ยเราต้องการที่จะมีคุณภาพชีวิตที่มันดีขึ้นนะครับเราก็แค่ compound นะครับอดทน compound ใช้เวลานะครับทำให้ทุนมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น สุดท้ายนะครับผมจะบอกว่าผมไม่สนับสนุนนะครับการ overtrade เป็นอันเด็ดขาดนะครับเพราะการ overtrade เนี่ยมันไม่ได้ทำให้นะครับเอางี้ดีกว่านะครับมันทำให้บางคนประสบความสำเร็จ แต่มันไม่ได้ทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับเป็นส่วนน้อยนะครับแต่ผมเนี่ยเอาโมเดลนี้เข้ามาให้ทุกคนฟังนะครับให้ทุกคนดูเนี่ยเป็นโมเดลที่มันสามารถทำแล้วมันจับต้องได้นะครับมันเกิดผลลัพธ์ขึ้นจริงๆ และผมก็เคยทำมันมาก่อน อาจจะใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าชัวร์นะครับเหมาะกับคนที่ไม่ได้พร้อมที่จะเอาชีวิตไปเสี่ยง เอาเงินกินใช้ของเราเนี่ยไปเสี่ยงอะไรขนาดนั้นนะครับฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆครับและผมเชื่อว่าในวันหนึ่งนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับคุณภาพชีวิตทุกคนเนี่ยจะดีขึ้นแน่นอน ประมาณนี้ละกันใน part นี้นะครับเดี๋ยว part หน้าเนี่ยผมจะกลับมาสอนในเรื่องของเทคนิคละนะครับแต่เอาเป็นแค่นี้ก่อนนะครับ part นี้เนี่ยนะครับผมไม่อยากให้ทุกคนมองข้ามนะครับอยากให้ทุกคนกลับไปฝึกดูนะครับอย่ามองข้ามมันนะครับเพราะมันสำคัญยิ่งกว่าเทคนิคอีกโอเคนะครับแล้วถ้าใครนะครับยังไม่ได้กดติดตามเอาไว้นะครับอย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ